สมจริงมากกว่าที่คิด เนื้อสัมผัสดีมากกว่าที่ตาเห็น กับดิลโดชายไซส์ยุโรป รหัส B ศูนย์ ห้า จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง JIUAI เรามาดูข้อดีของ B ศูนย์ ห้า กันค่ะ หนึ่ง B ศูนย์ ห้า นะคะ ออกแบบมาให้มีความสมจริงมากที่สุด ทั้งปลายหัวที่มันวาว และรอยเส้นเลือดตามตัวเนื้องาน สอง ฐานปั๊มพื้นของ B ศูนย์ ห้า นะคะ จะมีขนาดใหญ่ ทำให้ประสิทธิภาพของการดูดติดพื้นจะดีที่สุด เหวี่ยงหรือว่ากระชากยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนค่ะ และไม่ทำให้เสียจังหวะขณะที่กำลังใช้งานนั่นเองค่ะ ดูข้อดีไปแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันที่ข้อเสียกันบ้างค่ะ B ศูนย์ ห้า รุ่นนี้นะคะ จะไม่มีฟังก์ชันหรือความพิเศษ จะเป็นตัวดิลโดตัวธรรมดาที่สามารถติดพื้นติดผนังหรือว่าติดกระจกได้นั่นเองค่ะ ขนาดและความยาวของ B ศูนย์ ห้า ความยาวทั้งหมด แปด นิ้ว รอบวง สี่จุดเก้า นิ้ว ความยาวที่สอดใส่ได้ หก นิ้ว และน้ำหนักของตัวสินค้านะคะ สี่ร้อยสอง กรัมค่ะ สั่งซื้อดิลโด B ศูนย์ ห้า จากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และทางร้านจะมีของแถมเป็นเจลหล่อลื่นขวดใหญ่ สองร้อย มิลลิลิตร มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท ไปใช้กันยาวๆเลยค่ะ พี่ๆสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลและความเคลื่อนไหวของทางร้านได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท หมอหำ ดอท คอม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ